ได้สั่งสมบุญทำนองนี้เนาะ คราวนี้มีอีกชาติหนึ่งที่น่าสนใจคือยังไงเอ่ยแม้จะสั่งสมบุญขนาดนี้แล้วแต่ถ้าเกิด มีภพชาติใดที่มี วิบากเข้ามาแทรกเนาะ จากที่แต่เดิมเนี่ยเกิดในตระกูลที่มั่งมีตลอดเลยบางชาติถ้าเกิดบุญไม่เหนียวแน่นพอเนี่ยอาจจะมาเกิดลำบากก็ได้ มีอยู่ชาติหนึ่งท่านเกิดเป็นคนที่ลำบากแต่มีโอกาสได้ทำบุญใหญ่ ในภพชาตินั้นไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีแต่พระปัจเจกพุทธเจ้าเนาะ คือท่านได้มาถวายทานแด่พระนะอุปริฏฐปัจเจกพุทธเจ้า นะ ทำให้ตรงเนี้ยเป็นผังอยู่คำหนึ่งที่เราได้ยินเนี่ยเนาะ ชาติเนี้ยท่านตั้งคำปรารถนาว่าขอจงอย่าได้ยินคำว่าไม่มีนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวฟังในช่วงท้ายเนาะ ท่านมาเกิดเป็นชาย นะยากจนที่ชื่อว่า อันนภาระ ทำหน้าที่ในการหาบหญ้าในบ้านสุมาณเศรษฐี นะมีในที่เนี้ย อาศัยอยู่ในเนี่ยบ้านเศรษฐีนี่แหละทำงานหนักตลอดเลยมีวันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านออกจากนิโรธสมาบัตินะแล้วก็แผ่ขายพยานไปดูว่าเอ๊ใครที่เราควรจะไปโปรดก็เห็นเห็นนายอนาภาระเนี่ยเข้ามาในข่ายพยานท่านก็เสด็จมาดักรอแล้ว นายอนาภาระก็เดินออกมาจากป่าเนาะมาเจอพระปัจเจกพอดีเลย ก็นึกอยากจะทำบุญเนาะเห็นพระปัจเจกถือบาตรมาก็เข้าไปนมัสการแล้วก็นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าเนาะแล้วก็รับบาตรไปได้ไปถามภรรยาของตนว่ามีอาหารของของเนี่ยของเราอยู่หรือเปล่า นะฝ่ายภรรยาก็บอกว่ามีมีค่ะมีค่ะก็เลยนำอาหารของตนเนี่ยใส่ในบาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า ภรรยาเห็นสามีเนี่ยได้ ใส่บาตรหมดเลยนะยอมอดมื้อนั้นเลยนะฝ่ายภรรยาก็ไม่ยอมน้อยหน้าเนาะ นะเอาของตนเนี่ย ใส่ในบาตรเช่นกันอันนี้เรียกแข่งแข่งกันทำบุญเนาะนะ นายอนาภาระเนี่ย ก็ได้ปรารภว่าแต่ก่อนเนี่ย เรามีศรัทธามีทายธรรมอยู่แต่ก็ไม่มีเนื้อนาบุญนะแต่ครั้งนี้ มีเนื้อนาบุญมาถึงบ้านแล้ว นะก็เลยตัดสินใจทำสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็นำบาตรเนี่ยมาถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า พอพระปัจเจกพุทธเจ้ารับบาตรเสร็จนายอนาภาระก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าขอให้พ้นจากความลำบากนี้ ขออย่าให้ได้ยินคำว่าไม่มีเลยเออเคยอธิษฐานอย่างนี้ไหมเนาะ นะเอออธิษฐานอย่างนั้นเสร็จพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ให้พรเนาะ นายอนาภาระก็ทำการปูนะปูด้วยผ้าแล้วก็นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านนั่งฉันพอฉันเสร็จก็ได้ถวายน้ำบ้วนปากน้ำล้างบาตรแล้วก็ส่งพระปัจเจกพุทธเจ้ากลับ พอทำตรงนี้เสร็จขณะเดียวกันในบ้านเศรษฐี เทวดาที่อยู่ที่ฉัตรของสุมาณเศรษฐีเนี่ยเปล่งเสียงสาธุการถึงสามรอบเนาะสาธุสาธุสาธุเป็นเราเนี่ยถ้าเกิดอยู่ดีได้ยินเสียงสาธุยังไงเอ่ย ก็เหมือนเดิมเนาะไปก่อนแล้วกันเนาะแต่ท่านสุมาณเศรษฐีเนาะไม่ไม่วิ่งไปไหนเนาะหันมาถามเลยบอกว่า เอาทำไมท่าน มากล่าวสาธุเนี่ยเราเองก็บริจาคทานแก่คนยากคนจนนะท่านไม่เคยมากล่าวสาธุเลยเทวดาก็บอกว่า ก็เนี่ยนายอนาภระเนี่ยได้ทำบุญใหญ่ได้ถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าโอ้สุมาณเศรษฐีก็เลยรีบสั่งให้คนไปเชิญมาเลยนะ พอนายอนาภระมาถึงที่บ้านเศรษฐีเศรษฐีก็ถามว่าเออนี่ ท่านได้ไปทำบุญอะไรมาเหรอนายอนาภระก็เลยเล่าให้ฟังเนาะ พอเล่าเสร็จเศรษฐีก็บอกว่างั้นเราขอซื้อภัตตาหารของท่านนะที่ถวายพระปัจเจกไปอ่ะนายอนาภระบอกว่าโอ้ขายไม่ได้ครับขายไม่ได้ครับเราให้พันกาปณะเลยนะก็ขายไม่ได้ครับขายไม่ได้ครับ งั้นไม่เป็นไรเราขอส่วนบุญก็ได้ นายอนาภระก็บอกเอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าให้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอไปปรึกษาพระปัจเจกพุทธเจ้าก่อนเนาะว่าแล้วก็รีบวิ่งตามไปเลยเนาะ ได้ไปสอบถามพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าสามารถให้ส่วนบุญได้เหมือนกับเราจุดเทียนนั่นแหละเนาะที่เราเคยฟังจุดเทียนแล้วก็ต่อเทียนให้กับผู้อื่นเทียนเราก็ไม่ดับ ความสว่างโดยรวมก็มากขึ้นเราให้ส่วนบุญกับผู้อื่นก็เป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเราด้วย นายอนาภระก็รีบกลับมาที่บ้านนะก็ได้พูดกับเศรษฐีว่างั้นผมขอให้ส่วนบุญกับท่านครับเศรษฐีก็สาธุเสร็จพอสาธุเสร็จเศรษฐีก็มอบเงินให้พันขาปณะตอนแรกนายอนาภระเนี่ยก็ไม่รับนะ บอกว่าผมไม่ได้ขายบิณฑภัตตาหารนะครับเศรษฐีก็บอกว่าเราไม่ได้ซื้อภัตตาหารแต่ว่าเนี่ย คือเงินบูชาธรรม ท่านนะเราเนี่ยเรามอบให้ท่านเลยเนี่ยบูชาธรรมท่านแล้วก็ต่อจากนี้ ด้วยอนุดูดูอนุภาพบุญนะต่อจากนี้ ท่านไม่ต้องทำงานหนักแล้วนะ ท่านอยากได้อะไรบอกเราอ๋ออยากได้อะไรบอกเราแล้วเนี่ยเดี๋ยวท่านไปดูที่ตรงริมถนนนะตรงลงตรงริมถนนใหญ่เนี่ยจะจะสร้างบ้านให้ท่านอยู่เลยโอ้โหแล้วบุญเนี่ยส่งผลหนักยิ่งกว่าเดิมนะยังไงเอ่ย ตลอดปีตลอดชาติเนี่ยเศรษฐีไม่เคยพานายอนาภระเนี่ยเข้าเฝ้าพระราชาเลยวันนั้นได้พานายอนาภระเนี่ยเข้าเฝ้าพระราชา อยู่ในท้องพระโรงเนาะแล้วก็ด้วยอานุภาพแห่งบุญพระราชาเนี่ยไม่มองคนอื่นเลยนะ มองแต่นายอนาภระมองอยู่นั่นแหละมองจนกระทั่งเศรษฐีบอกว่า เออไม่ไม่ทราบว่าพระองค์มอง นายคนผู้นี้ทำไมหรือพระเจ้าค่ะ พระราชาบอกว่าเออแต่ก่อนเนี่ยเราไม่เคยเห็น ท่านผู้นี้เลยนะเออท่านผู้นี้เป็นใครเหรอท่านเศรษฐีก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พระราชาก็ปลื้มหนักเลยนะบอกว่าโอ้นี่ท่านเศรษฐีบูชาธรรมนายอนาภระไปแล้วเราก็ขอบูชาธรรมด้วยแต่ก็มอบทรัพย์ให้อีก หนึ่งพัน กาปณะแล้วก็สั่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ไป ถางที่ที่จะสร้างบ้าน ของนายอนาภาระพอเจ้าหน้าที่ไปถางเสร็จเนี่ยปรากฏว่าพอขุดดินไปเนี่ย เจอสมบัติเต็มเลยสมบัติเต็มพื้นที่หมดเลยก็รีบวิ่งกลับมากราบทูลพระราชา เนี่ยบอกว่าเจอสมบัติอยู่เต็มเลยพระเจ้าค่ะพระราชาบอกว่างั้นให้พระเจ้าไปขนมาไว้ที่ท้องพระโรงพอเจ้าหน้าที่วิ่งกลับไปขุดอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าทรัพย์ที่อยู่เนี่ย จมหายไปเฉยเลยเนาะ ก็วิ่งกลับมาอีกรอบหนึ่ง พระราชาก็รู้แล้วว่าสมบัตินี้เป็นของนายอนาภาระก็เลยสั่งให้พวกเจ้าหน้าที่บอกว่า ให้พูดว่าสมบัตินี้จะขุดไปเพื่อนายอนาภาระ ก็ไปอีกรอบหนึ่งคราวนี้ก็เจอสมบัติเหมือนเดิมเยอะมากมายมหาศาลเลยเอามากองเป็นกองหูสูงมากเลยแล้วก็ได้พระราชาก็เลยถามอามาตย์ทั้งหลายว่า ในเมืองนี้มีใครสมบัติมีใครมีสมบัติมากกว่านี้ไหม ก็ปรากฏว่าไม่มีพระราชาจึงแต่งตั้งนายอนาภาระเนี่ยเป็นเศรษฐีประจำเมืองแล้วก็มอบฉัตรเศรษฐีให้ นี่อานุภาพบุญเนาะจากตอนแรกเป็นคนใช้แรงงานกลายเป็นเศรษฐีประจำเมืองภายในวันเดียวเนาะโอ้โหคนนี้เนาะเราก็ต้องดูดีๆเนาะเอ๊ะพระที่รูปมาเนี่ยท่านเพิ่ง มาจากไหนหรือเปล่าไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยใส่บาตรเนาะอืมนี่บุญขนาดนี้เนาะ มาชาติสุดท้ายเกิดใน ราชตระกูลเมืองอะไรเอ่ย กบิลพัสเนาะ มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะมันเกิดเป็นราชกุมารแล้วก็มีเหตุอัศจรรย์ก็คือ ไอ้คำว่าไม่มีเนี่ยมาส่งผลในชาตินี้เลย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระมารดาได้ส่งถาดเปล่าไปให้ถาดเปล่าแล้วก็มีถาดใบหนึ่ง ปิดอยู่ข้างบนเนาะพอในนั้นไม่มีขนมนะ นะไม่มีขนมแล้วก็ส่งไปให้เป็นถาดเปล่าๆนี่แหละเทวดาทนไม่ไหว อานุภาพแห่งบุญเนาะเอ้ยส่งถาดเปล่าให้ได้ยังไงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าแล้วเทวดาก็ ไงเป็นเชฟเองเลยเนาะทำขนมขนมเขาเรียกว่าอะไรขนมทิพย์เป็นยังไงไม่รู้เนาะ <laughs> ขนมทิพย์เอาเป็นว่าพอเปิดมาเนี่ยตอนแรกจากถาดเปล่าไม่มีเปิดมาเนี่ยขนมเต็มถาดเลยโอ้โห หอมไปทั้งเมืองเลยนะนี่ก็คือเรื่องของท่านสมัยเด็กแม้กระทั่งตอนออกบวช นะก็ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วก็เป็นผู้เลิศทางด้าน ทิพยจักษุ นั่นคือผู้ที่ใช้บุญเป็น